สวีดัสสวัสดีครับพี่พี่ FC ทุกท่านวันนี้ตะเวนแดก Channel ได้มาประจำการอยู่ที่ ร้านพี่ญาคนรุมอีกวันหนึ่งนะครับเป็นวันอาทิตย์ วันที่ 18 กุมภาพันธ์ปี 67 นะครับ ดูครับดูรถข้างหลังครับ แต่เช้า 7:30 นก็โอ้โหลูกค้าเต็มไปหมดแล้วครับ เดี๋ยว คือ วันนี้เดี๋ยวผมขอแจ้ง ทางโรงงานพี่ญาคนรุมนะครับ โรงงานจะเปิดเวลา 8 โมงตรง 8 โมงเช้า แล้วก็ ปิดโรงงานเวลา 5 โมงเย็นนะครับ ก็คือถ้าลูกค้ามากันช่วงเช้ามาก่อน 8 โมง ก็ต้องมารออยู่ที่หน้าโกดังพี่ญานะครับ รอเพื่อที่จะเข้า โกดัง เดี๋ยวตอนนี้ มีภาพ ที่ลูกค้ากำลังรอที่จะเข้าโรงงานนะครับเดี๋ยวตะเวนแดก Channel จะพาไปชม ภาพบรรยากาศ โดยรอบๆ ที่ลูกค้ามายืนรอที่จะเข้าโรงงานนะครับ ไปครับเดี๋ยวไปชมกันครับ วันนี้ครับ ลูกค้าจะนั่งรอ
เย็นอย่าบอกใครนะเพราะเขารู้กันหมดแล้ว
ดูนอกครับตรงหน้าประตูโอ้โห ยืนรอแถวกันเลย เต็มเลยครับ
นี่คือบรรยากาศก่อนเปิดโกดังเด้อจ้า
เต็มปากซอยเลยครับ
คนรอคนลุมกันเพียบ รอกันเพียบ
ร้านพี่ป่องนะครับร้านป่าทอด
รอกันเพียบ
ร้านพี่โจ้ หอย จ้อปู
8 โมงนะคะคือโกดังจะเปิด8
ร้านเป็นเอก Channel
โมงแต่นี้คือ
ก็จะเป็นร้านลูกชิ้นย่างนะครับแล้วก็
มารอกันค่ะ นี่มารอกันค่ะ
ข้างๆก็จะเป็น ร้านแม่นางกวัก ขายน้ำอ้อยนะครับแล้วก็พุดดิ้ง มะพร้าว เตรียมของกันเรียบร้อย พร้อมขายครับพร้อมขาย โอ้ดูลูกค้าครับยืนออยู่หน้าประตูครับประตูยังไม่เปิดเลยครับ
หวานเรียบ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 
ในช่วงเวลา 7:30 นนะครับรอเวลาเปิดประตู 8 โมง
ฮะ
เดี๋ยวตะเวนแดก Channel จะพาเข้าไปดู ด้านใน
เลยนะคะเนี่ย
โอ้ดูครับลูกค้ามาเลย ดูลูกค้าครับ
ทุกคนดูทุกคนดูทุกคนดู ทุกคนดูค่ะ
เวลาเปิดแล้วลูกค้าแห่กันเข้าดูครับ
ทุกคนดูค่ะ ดูค่ะ ดูคนซะก่อนค่ะ ลูกค้าเยอะมาก
ไปครับไปครับ
ลูกค้าเยอะมากทุกคน นี่เลยเปิดประตูแล้วก็กรูกันเข้ามาอย่างนี้เลย
ใช้รถกันมีใบขับขี่หรือเปล่าครับ
กรูกันเข้ามาอย่างนี้เลย กรูกันเข้ามาอย่างนี้เลย แหม โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เดี๋ยว วันต่อไปนี่ต้องเช็คใบขับขี่ลูกค้าด้วยว่าใช้รถมีใบขับขี่หรือเปล่า
ยังไม่หมดเลยทุกคน
หมดแล้วมั้งครับ <laughs> ต้องใช้กระป๋องอะครับ
ยังไม่หมด โอ้โห
นี่ยังไม่รวมที่เดินอยู่ในตลาดนะ
พี่ยา
ยาวดี
ยังไม่รวมโอ้ สมหมาย
จำแม่นจริง
สมหมายไงที่ไปหาพี่ยาที่ดินแดงอ่ะ
จำแม่นจริงๆ
สมหมาย เล็บกีตั้งแต่นานเกลัง
จนมันเป็นมหาเศรษฐีแล้วตอนนี้เจ๊หนูอะ จากธรรมดาเป็นมหาเศรษฐีแล้วไง
โอ้ยสาธุ สมพรปาน นี่ยังไม่รวมที่เดินอยู่ในตลาด
กำลังกินข้าวอยู่ ไม่รู้ว่าจะเปิดเร็วหรือจะทอด8 โมง
เที่ยว หนู เที่ยวโดนด่า ลูกค้าบอกว่าแม่ค้าจ้อหน้าเป็นส้นตีนเลย
<laughs> พี่ยา
เวลานี้หัวมันนะชอบมาฟ้องเราบอกว่าพี่ยาแม่ค้าคนนั้นหน้างอคนนู้นหน้างอคนนี้หน้าหงิกไอ้โจ้นะแต่เวลาเมียมันนะมันพูดอะไรไม่ออกเลย ลูกค้าคอมเมนต์มาว่าพี่ยาพี่ยาร้านจ้อหน้าเป็นส้นตีนเลย อันนี้เรานินทาร้านจ้อ ไอ้โจ้พอพี่ยาไปฟ้องนะมันว่าไงบ้าง พอพี่ยาไปบอกว่าเมียมึงหน้าเป็นส้นตีนเลยลูกค้าบ่น ทำเนี้ยทำเนี้ย ไม่พูด ไม่พูด ไอ้แก้ว เขาถ่ายวีดีโอไว้แล้ว
พี่ยา
มึงอย่าหน้าเป็นส้นตีนนะวันเนี้ย นะวันเนี้ยเฮ้ยเขาถ่ายวีดีโอไว้แล้ว เนี่ยมึงอย่าหน้าเป็นส้นตีนนี่นี่มานี่ไอ้โจ้มานี่มานี่ มาของร้านโจ้ นี่บอก
ตัวเล็กตัวเล็กลูก
พี่ยา ร้านนั้นน่ะพูดไม่ดีเลย หัวมันเนี่ย พอวันเนี้ยลูกค้าคอมเมนต์
ไม่ใช่ลูกค้ามาบอกยังไม่ได้บอกเอง
ไม่ใช่พอวันเนี้ยเขามาคอมเมนต์ว่า พี่ยาร้านจอหน้าเป็นส้นตีนเลย
ดูเจอแต่ละคน
นี่พอไปบอกไอ้โจ้ไอ้โจ้ทำไงวะ
รู้หรือว่าเด็กกู
ไม่ใช่พอเมียมันทำนั่นมันพูดไม่ออก
เอาแต่เช้าเลยนะเอาแต่เช้าเลย
อันนี้คอนเทนต์ไม่คอนเทนต์
<laughs> เรื่องจริง
ไม่ใช่บ้านเรานะมันไม่คอนเทนต์นะบ้านพี่ญามันเป็นเหตุการณ์จริงไม่มีคอนเทนต์
โดนจริง
มองงี้เครื่องกู ไม่จบนะไม่จบไม่จบ ไม่จบนะ
มีอารมณ์มีอารมณ์
ไม่ใช่ใครสอนทอดไก่นี่ถ้าคนอื่นมันรู้หมดเลยถ้าเมียมันไม่รู้มันทำ พอเมียมันพอบ่นมีให้เมียมันทำไงวะ ไป
โอเคไปกินข้าวกันได้
ไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยมาใหม่ ได้หนึ่งคลิปแล้วไปลงกันเลยไป
ลงเลย
ดูครับช่วงเช้า ต้องรีบซื้อครับไม่งั้นเดี๋ยว ลูกค้าจะเยอะแถวจะยาวนะครับ โอ้ดูนู้นดิ รถ โอ้น้ำพริกเต็มรถเลยครับแต่เช้าเลย ซื้อกันไวมาก นี้คาเฟ่ของพี่ญานะครับก็จะมี น้ำลำไย มีน้ำลำไยนะครับน้ำลำไย ก็จะมีชาดำเย็นโอเลี้ยงกาแฟนะครับ พร้อมขายครับ ใครที่มาร้านพี่ญาคนรุมนะครับจะมีทางเข้า นะครับทางเข้าก็คือจะเข้าทางนู้นประตูนู้น นะ เข้าประตูนู้น แล้วมาออกทางประตู ที่ ขายน้ำ คาเฟ่ของพี่ญานะครับ จะออกทางนี้นะครับ ทางเข้าทางนู้นครับ
เอาผัดทอดป่ะ
พริกให้ลูกก่อน
เนี่ยครับลองดูดิครับ แต่เช้าเลยลูกค้าก็มา มุงอันนี้คือร้านเค้กสมเบเกอรี่นะครับ โดนลุมหนักมาก โอเคนะครับ พี่ๆ FC ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ช่องตะเวนแดก Channel ทั้งทางเพจและทาง YouTube เลยนะครับ สวัสดีครับ